ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ MC Channel นะครับ Channel คนปลูกบ้านและคนรักรถนะครับ ผมหมอเย็นนะครับ ก็วันนี้มาในธีมคริสต์มาส New Year นะครับวันที่ผมถ่ายทำเนี่ยเป็นวันที่ 31 นะ ธันวาคมปี 67 พอดีเลยนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เทปอาจจะ on อาจจะคืนนี้ไม่กับพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นวันปีใหม่พอดีก็ได้โอกาสมาสวัสดีปีใหม่นะครับ เพื่อนๆที่มาดูช่องผมทั้ง FC และไม่ FC หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็เหมือนเคยนะ หมดปีทีเราก็จะมา recap แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หรือว่าแล้วก็มา forecast ก็คือในก้าวต่อๆไปในปีถัดๆไปเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มาสรุปสถิติต่างๆของช่องเนาะให้เพื่อนได้ทราบแล้วกันเนาะ ก็เพื่อนที่เพิ่งติดตามช่องผมได้ไม่นานนะครับ อาจจะมาจากคลิปอะไรช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าช่องผมเนี่ยคือเป็นช่องที่เกี่ยวกับบ้านกับรถนะครับทำสองอย่างร่วมกันนะครับ เป็นช่องที่แบบ ทำด้วยใจรักจริง ๆ นะครับ อย่างปีนี้เอาเลยยอด sub ล่าสุดเลยก็ 20,000 ขณะที่ผมกำลังถ่ายทำเนี่ย26,900 ก็คือเกือบ 70,000ละเอ้ยไม่ใช่ 69,500 600นะเกือบ 70,000 sub แล้วนะครับ ซึ่งก็ช่องผมดำเนินมา 5 ปีได้ 70,000 sub จะว่า น้อยก็ไม่น้อย แต่ว่าเยอะมันก็ไม่เยอะ ถ้าเทียบกับช่องอื่นๆ ในแง่ของบ้านกับรถที่ทำมาใกล้ๆกันเนี่ยเขาอาจจะยอดไปไกลแล้วนะครับ แต่ผมยังอยู่ประมาณนี้นะ เพราะว่า เป็นช่องที่แบบออร์แกนิกล้วนๆ ยอดทุก sub ทุกวิว เป็นยอดที่ไม่ได้จ่ายตังค์เพื่อที่จะไปซื้อเนาะระบบหลังบ้านมันมีนะครับ ไม่ใช่หลังบ้านด้วยซ้ำนะเขาเรียกว่าระบบแบบไปจ่ายตังค์เพื่อซื้อยอดวิวเนี่ยมันมีแต่ผมไม่ได้ทำไงผมแบบเอาให้ใจรัก บางคลิปก็ยอดวิวหลักพัน บางคลิปก็ยอดวิวหลักแสน มียอดวิวถึงล้านด้วยคลิปจริงด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูกันด้วยนะครับ เป็นช่องที่ทำด้วยใจรักจริงๆเนาะ ที่ยอดวิวมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ยอด sub ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะว่า อาจจะเพราะแบบผมอาจจะไม่ได้ลงบ่อยเพราะอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันจะ ต้องลงสัปดาห์ละอย่างน้อย 3 คลิปมันถึงจะค่อยๆดัน เหมือนเวลาเพื่อน search Google ใช่ไหมเว็บอะไรที่มันแบบถ้าไม่นับเรื่องจ่ายตังค์นะ อะไรที่เรา active หน่อยมันก็จะขึ้นมาบนๆนะครับ Google เนี่ยYouTube เนี่ยมันต้องการ 3 คลิปต่อสัปดาห์ ส่วน TikTok มันต้องการ 3 คลิปต่อวันนะผมเลยเป็นคำตอบที่ผมทำไมถึงว่าทำ TikTok นะครับไม่ทำ IG หรืออะไรเพราะว่าแค่ YouTube อย่างเดียวก็ไม่ไหวเลยนะครับ <coughs> ทั้งปี 2024 เนี่ยผมทำคลิปมา 47 คลิป ถือว่าน้อยนะในสำหรับช่อง YouTube นะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณอาทิตย์ละคลิป หรือประมาณ 10 วันคลิปประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งปกติเขาทำกันอาทิตย์ละ 2 คลิป หรืออย่างขี้หมูขี้หมาก็อาทิตย์ละครั้งใช่ไหมแต่ผมเนี่ยคือมันไม่มีเวลาไงเพื่อนๆอาจจะทราบแล้วว่าผมเป็นหมอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีเวลาที่จะแบบมาทำคลิปตลอดเวลา แล้วก็ ผมไม่มีทีมงาน ผมไม่มีทีมงานเลยนะครับ ทีมงานผมคือภรรยานะครับที่บางทีไปรีวิวบ้านใช่ไหมก็จะช่วยถ่ายถือกล้องถ่ายบ้านเพราะต้องสัมภาษณ์กัน2คน แต่นอกนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นผมคนเดียวกล้องทำคนเดียว ตัดต่อเอง ใส่เสียงใส่ sound อะไรเองหมดเลยนะครับกล้อง GoPro อุปกรณ์ที่ซื้อมาติดรถทั้งหมดที่เพื่อนเห็นในรีวิวรถเนี่ยทำเองคนเดียวตัดคนเดียวนะครับเพราะนั้นมันเลยแบบทำให้คลิปออกมาช้าแล้วก็ผมไม่ได้เป็นหัวครีเอทีฟที่แบบว่าหรือตัดต่อที่แบบใส่เสียงป๊าบป๊าบใส่ตัวหนังสือแป๊บแป๊บอะไรเงี้ยครับซึ่งผมไม่ได้ทำตรงนั้นแล้วก็จริงถามว่าทำได้ไหมมันทำได้นะครับแต่ว่ามันต้องอาศัยแบบเนาะวันๆนั่งตัดคลิปอย่างเดียวเงี้ยผมไม่ใช่ไงผมมาตรวจคนไข้ตลอดแล้วผมก็ใช้ช่วงเวลาว่างที่คนไข้ที่ยังไม่มีหรือว่าช่วงที่พักเบรกตัดต่อผมเอาคอมโน้ตบุ๊กไปตัดต่อที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ กลับมาทำที่บ้านไปทำที่โรงพยาบาลด้วยจนแบบตกลงกูทำงานอะไรวะเนี่ยนะเพราะทำให้แบบมันทำให้บอกตรงก็คุณภาพของคลิปผมเนี่ยผ่านมา5ปีมันไม่ได้แบบว่าโอ้โห production อลังการอะไรขนาดนั้นนะ นี่ดีมากแล้วนะครับผมเปลี่ยนจากกล้องมือถือไปเป็นกล้องใหญ่ที่คุณเห็นเนี่ยนะมี GoPro เพิ่มขึ้น 2-3 ตัวมีกล้อง Action Cam อย่างตัวเนี้ยเป็น Action Cam ถ่ายตัว Osmo Pocket 3 หลายๆอย่าง ลงทุนไปมากกว่ารายรับที่ได้นะครับแต่โอเคเพื่ออะไรเพื่อ เพื่อนๆแล้วก็เพื่อสนองนี้ตัวเองที่อยากทำแบบอยากทำช่องให้ความรู้เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถให้เพื่อนๆได้รู้กันนะเนาะ อย่างเช่นรีวิวบ้านรีวิวรถเนี่ยก็เป็นรีวิวแบบบ้านๆแต่ว่าช่องผมเนี่ยรถจะไม่ได้แบบ active ไม่ใช่ว่าเขาเปิดตัวรถอะไรมาผมเอามารีวิวให้เพื่อนดูโอ้โหสื่อเขาพาไปแล้วก็ช่องผมไม่ใช่ช่องสื่อใช่ไหมไม่มีสื่อที่ไหนเชิญคุณหมอไปรีวิวรถไม่มีส่งรถมาให้เหมือนคุณอู๋สปินนายเหมือนคุณบูมทาริสไม่มีนะครับไม่มีรถผมทุกคันยืมเพื่อนหมดเลยยืมเพื่อนยืมคนรู้จักยืมคนที่ แบบ ที่รู้จักกันน่ะทั้งนั้นเลยแล้วก็ถ้าจะเป็นรถที่จากศูนย์ก็คือมีโตโยต้าที่เป็นเราสัมพันธ์อันดีกันมานานเนาะแล้วก็ เจ้าของ dealer เขาเป็นคนไข้ผมเองนะครับ ส่วน BYD ก็เป็นพี่ที่รู้จักในหมู่บ้านเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ dealer BYD ก็เพราะฉะนั้น BYD กับ Toyota เป็นรถ2ยี่ห้อที่ผมอาจจะได้รถมาเยอะหน่อย แต่อื่นๆน่ะยืมเพื่อนหมดเลยนะครับทำให้ผมไม่ได้แบบเป็นสื่อที่เชิญไปงานเปิดตัวอะไรขนาดนั้นนะครับเป็น Toyota อย่างเดียวนะครับ ก็ทำให้มันไม่ได้แบบทันเหตุการณ์เขา ผมได้รถอะไรมาผมก็รีวิวรถเมื่อ3ปีที่แล้วผมก็เอามารีวิวนะครับรถเพิ่งออกมาใหม่เฮ้ยเพื่อนแม่งซื้อก็เอามารีวิวนะแต่มันก็ได้ feel ที่เป็นแบบบ้านๆใช่ไหมฮะที่แบบเป็นแบบ คนขับรถคนใช้รถจริงๆที่เราไปขับจริงๆรีวิวจากความรู้สึกส่วนตัวเองนะครับไม่ใช่แบบรับรถมารับตังมารีวิวเสร็จคืนรถเข้าไปมันไม่ใช่อย่างนั้นไงเพราะฉะนั้นผมรีวิวไม่มีอคติไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะครับสำหรับการรีวิวเนี่ยบอกได้เลยนะฮะ รีวิวดีก็ชื่นชมรีวิวไม่ดีก็ตำหนิตามสมควรนะครับว่ามากไปเดี๋ยวโดนฟ้องอีกนะครับเงินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับแต่ก็ทำเพื่อเพื่อนและเพื่อความอยากให้เพื่อนได้ทราบเนาะรวมถึงบ้านเหมือนกันผมก็ไม่ใช่สื่อบ้านที่แบบหมู่บ้านโครงการนี้จะเชิญผมไปรีวิวบ้านโครงการไม่ใช่ครับเพราะผมจุดประสงค์ผมคือทำเพื่อจะรีวิวบ้านสร้างเองเพื่อให้เพื่อนๆได้ที่มีความคิดจะสร้างบ้านน่ะไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครเนี่ยดูช่องผมไว้เนี่ยมันจะได้แบบ ประโยชน์แล้วความรู้ไม่มากก็น้อยในแง่ของ user นะครับเพราะนั้นผมไม่ใช่ช่องช่างที่จะไปสอนในการผูกเหล็ก ข้ออ้อยกี่ป้องใช้กี่หุ่นผมไม่รู้เลยนะครับแต่ผมเป็นแค่แนวแบบ user ที่จะสร้างบ้าน ง่ายคือเพื่อนอยากจะสร้างบ้านมีคนคิดแบบ อยากสร้างบ้านว่ะ ขึ้นมาสักหนึ่งความคิดเนี่ย ปรึกษาใครดีวะหาความรู้จากไหนดีวะใช่ไหม เราคงไม่ได้ความรู้ถึงขนาดต้องใช้ปูนอะไรยังไงแต่ว่าเราเป็น user เพราะนั้น ผมก็เลยไม่ใช่สื่อที่จะรีวิวบ้านไม่มีบ้านโครงการไหนคอนโดไหนเชิญผมไปรีวิว120 ล้าน50 ล้านไม่มีบ้านทุกหลังที่ผมรีวิวในช่องผมคือบ้านที่เป็นเพื่อนกันเป็นเจ้าของเป็นคนรู้จักทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งใครจะสร้างบ้านกันทุกวันถูกไหมฮะรถยังพอว่าออกใหม่กันไม่ยากเท่าไหร่แต่บ้านเนี่ยหลายๆล้านบางทีมันก็สร้างมันก็ไม่มีใครสร้างบ้านทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกวันตอนเนี้ยผมรีวิวมาบ้านที่สร้างเนี่ยจะหมดสต็อกแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยผมจะเป็นรถมากกว่าบ้านคนที่ติดตามบ้านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีบ้านมาให้รีวิวบ้างเพราะว่ามันเริ่มไม่มีแล้วไงเพราะนั้นทำให้การรีวิวบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่ารถละหลังๆแต่ผมก็พยายามสอดแทรกเนื้อหาใหม่ๆเช่นซีรีส์ อะไรคนสร้างบ้านหรือซีรีส์ใช่ไหมเขามีไทยบ้านซีรีส์ผมมีสร้างบ้านหรือซีรีส์อย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบเป็นแบบแนวใหม่ๆให้ติดตามการสร้างบ้านอย่าง real ๆอย่าลืมติดตามชมกันนะครับอันนี้ก็ติดตามชมตั้งแต่เริ่มสร้างจนกระทั่งไปถึงสร้างเสร็จเลยถ้าเขาให้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมมันมีคนรู้จักมีบ้านสวยๆเยอะมากแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ให้ถูกไหม บางคนก็ไม่อยาก keep ความ private บ้านหลายสิบล้านจะมานั่งถ่ายในบ้านเขาก็ไม่ชอบบางทีตกลงไว้อย่างดิบดีเลยตอนก่อนจะสร้างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวสร้างเสร็จแล้วหมอไปรีวิวเลยนะ 3-4 หลังที่ผมคุยกันมาดีลกันมาหมดเรียบร้อยหมดแล้วพอสร้างบ้านเสร็จจริงๆเข้าอยู่จริงเอ้า เทกันทั้งนั้นเพราะว่าก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะ keep ความเป็น private ไงมีลูกมีเมียมาอยู่เขาก็ไม่อยากให้แบบเข้าไปถ่ายทำในบ้านเขาอันนี้เข้าใจได้ผมเข้าใจได้นะเพราะฉะนั้นทำให้อย่างผมเนี่ยที่ไม่ใช่สื่อเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ไปดูบ้านได้ทุกหลัง นะครับแต่ก็โอเคเราก็พยายามทำกันต่อไปคีปไปเรื่อยๆนะ อย่างในปี 2024 เนี่ยก็จะมีของใหม่ๆที่เกิดขึ้น ในช่องเราแล้วในตัวผมเองด้วยนะครับอย่างเช่น ซีรีส์ใช่ไหมสร้างบ้านในซีรีส์ก็เพิ่มมาใหม่นะครับ มีการ ยอดวิวถึง1ล้านวิวครั้งแรกนะในปีนี้เหมือนกันก็คือเรื่องของสร้างอะไรล่ะแฉเรื่องของบ้านผมเองที่สร้างมา20 ล้านแล้วมี defect อะไรยังไงบ้างเนี่ย คือตอนแรกผมกะทำแบบ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็เลยเดินดูบ้านตัวเองมี defect ตรงไหนเอามาทำเล่นๆดีกว่าเพื่อนๆเวลาสร้างบ้านจะได้ไม่ต้องเจอแบบเดียวกันนะปรากฏว่า คนชอบมากนะครับยอดวิวเป็นล้านเป็นล้านวิวนะแล้วก็ยอด sub จากไอ้คลิปเนี่ยเยอะมากคนมาทักผมเนี่ยเวลาเจอผมเอ้ยใช่คุณหมอที่ทำ YouTube ไหมครับผมถามกลับไปเนี่ยประมาณ 80% มาจากคลิปล้านวิวนี่แหละนะครับซึ่งบางทีไม่เคยดูคลิปอื่นเลยดูคลิปรถอย่างเดียวก็มีนะครับไม่ดูคลิปรถก็มีทักแต่เรื่องบ้านนะครับ ต้องบอกว่าพอทำคลิปเกี่ยวเรื่อง negative เช่นแฉเรื่องสร้างบ้านแฉเรื่องปัญหา Yaris Cross โอ้โหยอดวิวเป็นแสน Yaris Cross เนี่ยผมทำเรื่อง ขับมา1 เดือนแฉเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหคนดูเนี่ยแบบประมาณ 4-5 แสนแฉเรื่องบ้าน defect คนดูล้านหนึ่งแต่ทำความรู้ เกี่ยวกับรถทำความรู้เกี่ยวกับบ้านคนดูหลักพันบางคลิปหลักร้อยหลักพันผมแบบบางทีก็เราก็รู้สึกแบบ ความรู้ก็อยากให้คนดูเนอะเราอยากทำตั้งใจทำหาข้อมูลมา คนดูน้อยแต่พอเรื่องแฉคนดูเป็นล้านอันนี้ก็มันก็เข้าใจได้นะเป็นบทของคนเรานะชอบเรื่องที่มันไม่ดีมากกว่าเรื่องดีอยู่แล้วนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ทำใจนะครับแต่ผมคงไม่เกาะกระแสมาแฉนู่นแฉนี่อะไรกันตลอดนะมีอะไรที่น่าสนใจผมถึงทำทีนึงไงนะเพราะนั้นไม่ได้ว่าจะทำตามกระแสอะไรนะครับ เราเป็นเรื่องของรถ Porsche ใช่ไหมผมซื้อเองปีนี้แล้วก็เลยมีคอนเทนต์ Porsche เยอะหน่อยยิ่งหลังๆนี่เยอะมากเลยนะครับยังมีเหลืออยู่เลยนะแต่ว่ายังไม่ได้เอาลงนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนนะครับคอนเทนต์ยาริสครอสผมซื้อเองใช้เองเนี่ยมันจะทำเยอะหน่อยนะครับ ออกมาเยอะเลย <coughs> แล้วก็จะมีรถอื่นๆก็มีเรื่องของ ความรู้ในการสร้างบ้านก็ตามมานะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับ บ่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันดีกว่าว่าช่องเรามีสถิติอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็อย่างที่บอกยอดวิวก็ประมาณ 69,000 วิวนะครับ ในช่องตลอดปี 2024 เนี่ยทำไป 47 คลิปบอกไปแล้วเนาะ ยอดวิวเยอะสุด ประมาณ 50,000 วิวเนี่ยอยู่ที่เรื่องของยาริสครอสเรื่องของรถนะครับ แล้วก็ใน 10 อันดับเนี่ยที่ยอดวิวเยอะสุดเรียงจากมากไปน้อยเนี่ยใน 10 อันดับยอดวิวเยอะสุดเป็นรถสัก7คลิปเป็นบ้าน 3 คลิปนะครับทั้งที่ปริมาณจำนวนน่ะในทั้งปีเนี่ยนะ47 คลิปเนี่ยมีทำคลิปบ้านประมาณ20 คลิปคลิปรถ27 คลิปคลิปรถมากกว่าบ้านนิดหน่อยเองนะครับแต่ว่ายอดวิว รถมากกว่าบ้าน <coughs> แต่กลับกันยอด Subscribe ยอดที่กด Subscribe ในปีนี้มี Subscribe เพิ่มขึ้นอ่ะ 12,000 sub นะครับก็ผมหวังว่าจะถึงแสน sub ในภายในเวลาปีหน้าหรืออีก2ปีเนาะไม่เกินช่วยๆกันหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ใน Subscribe 10 อันดับแรกเนี่ยในปี 2024 นะครับ เป็นบ้านสัก6เป็นรถสัก4กลับกันเลยนะครับยอดวิวเนี่ยรถมากกว่าบ้านแต่ยอด Subscribe อ่ะบ้านมากกว่ารถแล้วก็ส่วนใหญ่มาจาก Subscribe ในเรื่องของแฉที่ล้านวิวที่บอกไอ้สองคือขั้นตอนการก่อสร้างบ้านอันนี้ก็ แปลกดีนะครับขั้นตอนการก่อสร้างบ้านผมที่ทำเรื่องฐานรากเสาเข็มอะไรพวกนี้ลองกดกลับไปดูเนาะพวกเนี้ย ยอดวิวเยอะเหมือนกันนะครับหลายหมื่นบางคลิปเป็นแสนแล้วยอด sub จากตรงนี้เยอะกว่ารถอีกนะถ้าเรียงลำดับนะครับทั้งที่บางทีคลิปรถยอดวิวนี่หลักหมื่นหมดเลย 4-5 หมื่น 4-5 หมื่นแต่ยอด sub จากบ้านมากกว่า แล้วก็ คนที่บางทีมาเจอผมที่ห้องตรวจหรือเดินเดินเจอเนี่ยก็จะบอกว่ามารู้จักช่องผมเนี่ยจากเรื่องของขั้นตอนการก่อสร้างบ้านแล้วก็เรื่องบ้านกว่า 80% ของคนที่ไปเจอข้างนอกแล้วก็คุยมาทักผมว่าผมทำช่องหรือเปล่าเนี่ย 80% มาจากบ้านหมดเลยทั้งเรื่องของแฉเรื่องของขั้นตอนก่อสร้างมาจากคลิปนี้ก็มี โตชิบ้าเครื่องล้างจาน2คนอ่ะผมบังเอิญเจอแบบเนี่ยใช่หมอที่รีวิวเรื่องเครื่องล้างจานหรือเปล่าทั้งนี้คลิปเครื่องล้างจานโตชิบ้ายอดวิว 1,500 พันกว่าเองนะครับแต่คนมาทัก2คนแล้วผมก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องเป็นต้องทำคลิปที่มันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้แต่คลิปที่มีประโยชน์แล้วคนเขาค้นหามันก็จะเจอเองคนก็จะรู้จักเราเองนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ยอดรถเนี่ยคนดูเยอะแต่ว่ายอด sub เนี่ยบ้านจะ sub เยอะกว่า แต่ก็แปลกอีกเช่นกันเช่น ยอดวิวเรื่องของขั้นตอนการก่อสร้างบ้านฐานรากเสาเข็มขั้นชั้นหนึ่งเนี่ยคนดูหลายหมื่นถึงแสน แต่พอเป็นเรื่องของหลังๆมาผมทำมา 14 episode แล้วนะครับขั้นตอนการสร้างบ้านเนี่ยล่าสุดทำเรื่องอลูมิเนียมเลยเนี่ยคนดูน้อยลงน้อยลงน้อยลงล่าสุดคลิปคนดูหลักพันทั้งที่คนคลิปแรกๆคนดูหลักแสนก็งงดูเหมือนกันนะเวลาเขาดูสร้างบ้านเขาต้องดูต่อเนื่องใช่ไหมเป็น episode ผมก็ทำลิงก์ทำอะไรให้ดูก็ น้อยลงอ่ะแต่ไอ้เรื่องเสาเข็มฐานรากทุกวันนี้ยังมี active อยู่เลย ยังมีคนมาถามยังมีคนมาขอบคุณครับ ยังมีคนมาถามความรู้เรื่องของเสาเข็มอยู่เลยทั้งที่ผมลงไป 3 ปีแล้วนะครับแต่เรื่องล่าสุดเรื่องอลูมิเนียมอะไรเนี่ยกลับไม่ค่อยมีคนถามไม่ค่อยมีคอมเมนต์แล้วก็ยอดวิวก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มันประมาณนี้เนาะสถิติหลังบ้านที่เขาบอกนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของอนาคตช่องเราจะทำอะไรบ้าง เมื่อปีแล้วผมจำได้ผมเอาแฟนผมมานั่งคุยด้วย เราจะไลฟ์ให้มากขึ้นปกติปีนี้ไม่มีไลฟ์เลย อันนี้ขอโทษจริงๆนะทุกท่านนะครับ เพราะว่า คือเป็นความผิดเขาเรียกอะไรคงไม่แก้ตัว เพราะว่าผมไม่สะดวกไลฟ์ก่อนจะลูกเพราะลูกเพิ่งเข้าป.1 ใช่ไหมโรงเรียนก็ย้ายการส่งรับส่งลูกก็เปลี่ยน ตื่นเช้ากลับมืดแฟนผมมีธุรกิจเพิ่มเติมทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานั่ง แบบ ดูแลกันเหมือนเดิมหมายถึงว่ามานั่งคอยทำนู่นนี่นั่น ผมเองก็ต้องคอยปรับวิถีชีวิตปีนี้เปลี่ยนเยอะอย่างที่บอกนะแฟนมีธุรกิจ ผมมี งานมันก็ยุ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับความรับผิดชอบมันมากขึ้นทำให้ไลฟ์ยากกว่าลูกจะนอนกว่าจะหลับ3 ทุ่มผมมานั่งเริ่มไลฟ์4 ทุ่มใครจะมาดูถูกไหมฮะก็เลยทำให้ ไม่ได้ไลฟ์เลยปีผ่านมาไม่ได้ไลฟ์เลยสักไลฟ์เลยนะครับปีนี้ปี25เนี่ย ผมไม่สัญญาแล้วกัน แต่ว่าจะพยายามไลฟ์ให้ได้มากให้ได้บ้างนะครับอย่างน้อยเดือนละครั้ง2 เดือนครั้งก็ยังดีนะเพราะว่าการไลฟ์เนี่ยเป็นการปฏิสัมพันธ์กัน อย่างเงี้ยผมทำอย่างเงี้ยผมพูดอยู่คนเดียวอะแต่ถ้าไลฟ์เนี่ยมีคนทักมีคนถามมีคนทักทายถามนู่นนี่นั่น คนดู10คนไลฟ์ผมก็โอเคแล้วนะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ก็จะไลฟ์ให้มากขึ้นนะครับ <laughs> ปีนี้ไม่สัญญาแล้วนะ แต่ว่าจะพยายามนะครับ รวมถึงคลิปใหม่ๆ ตอนนี้มีรถเนี่ย ถ้าใครติดตามรถอยู่นะ GLE นะ53 รอได้เลยนะครับBMX 6 แล้วก็ฉางอันอวตาร เนี่ยแน่นอนมาแน่ๆนะครับ เตรียมติดตามในอวตารเนี่ยโอ้โหรถดีผมไปลองมาแล้วนะครับ รวมถึงเรื่องบ้านก็มีอยู่2หลังแน่ๆที่จะเสร็จแล้วก็จะให้เราได้เข้าไปดูสัญญากันไว้แล้วดีลกันไว้แล้ว แต่ว่าถึงเวลาจริงเขาอาจจะไม่ให้อันนี้ผมก็พูดช่วยไม่ได้เพราะผมพูดแล้วเรื่องของแบบเขาอาจจะพอสร้างเสร็จแล้วอยาก private อันนี้ก็แต่คุยกันแล้ว2หลังนะที่ได้แน่ๆนะครับ รวมถึงขั้นตอนการสร้างบ้านก็ทำต่อเรื่อยๆนะครับรีวิวรถเจอรถใหม่คันไหนมามีตัวไหนเปิดตัวมา ผมอยากไปดูคันไหนก็ไปดูกันไปนะครับ ช่องผมก็เรื่อยๆลักษณะนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่ติดตามกันมาครับทั้ง เป็น FC เป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนก็แล้วแต่ขาจงขาจรอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับจรมากด sub ให้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะผมอยากจะได้สักแสน sub ภายในปีหน้าหรือไม่ก็ภายในปี 25เนี่ยหรือไม่ก็ปีหน้าก็ยังดีนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละนะอย่างที่บอกว่าก็ไม่ทิ้งก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามถึงทุกวันนี้วันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าให้เพื่อนทุกคนด้วยนะครับขอให้เพื่อนคนมีความสุขนะคิดถึงใดก็สมปรารถนานะครับอยากได้อะไรก็สมปรารถนาอย่างที่ต้องการนะครับ พยายาม อยากได้อะไรที่มันสูงเกินเอื้อมก็ลองพยายามดูนะครับแต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่กันสบายๆอย่างเงี้ยนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันนั่งดูคลิปผมเป็นเพื่อนกันไปนะครับสำหรับนี้ผมหมอเย็นนะครับ AMC Channel ลาไปก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ ด้วยนะครับเจอกันใหม่ปีหน้าโอเคสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของช่องผมกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจบ้างนะครับ มีอะไรบ้างลูก
ไม่มีอะไรแค่แต่ว่า ฮัลโหล
แป๊บนึง <laughs>